Happy สงกรานต์ Happy สงกรานต์
Ryota in Thailand.
มาที่นี่หัวหินขับรถแต่ขับรถที่กรุงเทพน่ากลัวมากมากอันตรายมากมาก I was almost cry. ขับรถที่กรุงเทพ heavy traffic jam and ข้างนอกกรุงเทพขับรถช้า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 ไม่ใช่เร็ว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 ไม่อยากจริงๆไม่อยากขับรถแต่ ผมต้องขับรถจะไป ฮุดซาดิง Elephant Foundation อยากกินอาหารหัวหินถ้าหัวหินที่นี่มี special food, but I don't have any idea. Wasanabu Dino. Police behind me. So nervous. Let me, let me, let me, da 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 da, oh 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 night. 'Cause all I want is you. 君の虜になってしまえばきっとこの夏も充実するよもっと。คิดว่าถ้าคุณขับรถที่กรุงที่ประเทศไทยคุณขับรถดีมากมาก everywhere ปกติคนไทย ใจเย็นๆเป็นประจำแต่ ต้องคนไทยขับรถไม่ใช่ใจเย็นๆคนญี่ปุ่นเดินเร็วๆที่โตเกียวเร็วๆมากมากแต่ขับรถไม่เร็วๆช้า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 ใกล้ใกล้ถึงแล้ว ที่ไหนที่ไหน มาถึงแล้วนะครับ
Ryota in Thailand.
สวัสดีค่ะ
จะทำกิจกรรมกับช้างไหม
อะไรนะครับ
จะทำกิจกรรมกับช้างไหม
ช้าง elephant
Yeah.
โอเคพูดภาษาไทยนิดหน่อย
Oh, you inside first information here.
อ่ะโอเคค่ะ
Where you from?
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ใช่ที่นี่จับช้างได้ไหมครับ
ได้
อ่ะนั่งช้างไม่ได้ไม่ได้
ใช่
อ่า
1,800 baht altogether. อันนี้ popular elephant by walk.
โอ้
Walk with elephant walk in the field, yeah.
อ่าฮะ We walk with อ่าโอเค
And feeding, you return come back shower,
Feeding. Oh, feeding that. Ah.
yeah, and take a picture.
Oh, okay, okay.
About 30 minutes.
Ah, 30 minutes. Okay.
Together
Mm-hmm.
together everything.
Okay.
800 baht per person.
800 baht. Okay.
Yeah. ทำไมพูดภาษาไทยได้
อาศัยที่นี่11เดือน
18 เดือน
ใช่
คุณพระคุณตีคล้อง lucky ทีทาม
Three times. อันนี้อะไรนะครับ
Good luck.
Good luck. พูดภาษาไทย good luck อะไรพูดอะไร
โชคดี
โชคดี
เย้
โชคดี สามครั้งโอเคโชคดี
โชคดี lucky
ลัคกี้
เย้
กล้วย
กล้วย
ค่ะน้ำค่ะ
น้ำเปล่า มีเอ๊ะช้าง
For you.
For me อันนี้
กล้วย for ช้าง
For ช้าง
Yes.
กินไม่ได้
อยู่ได้กินได้นะ
หิว
หิว โอเค อยู่รอก่อนนะ Wait about 15 minutes.
15 minutes.
โอเค
กล้วย
กล้วย
กล้วยเล็กๆ
กล้วยเล็ก
สุจามนีสุจามนีสุจาอร่อย กินทั้งหมดได้ไหม ทั้งหมดได้ไหม
ได้
<laughs> หาตัวสี่ตัว
ชี้หวานชี้ได้
อันไหนไม่อ่ะ
ใช่ได้
อ๋อ เมื่อไรได้
ปีที่แล้ว
ปีหนึ่งปี
อ่ะ
อ่า ไลตง บุญมี ทองคำสงคราม23นาที สงคราม ชื่อสงครามเพราะว่า เล่นน้ำเปล่า เยอะๆใช่ใช่ ปกติ อาบน้ำ Early to mid 70เก่งมาก Early to mid 50. I love it here as I am never beaten. I am well cared. ทองคำ I love it here. แชมพูภาษาได้นะ มา สวัสดีครับ เอากล้วยครับ กินไหม มากิน ไม่เอา ไม่กิน
ม้าไม่กินกล้วย
มาไม่กินกล้วย มาไม่กินกล้วยผมกินกล้วย จาโมนิโค ชิจาโมนิโค ชิจาโมนิโค สวัสดีครับ โอเคครับ เย้ let's go.
ช้างกินข้าวหรือยัง
ช้างกินข้าวตอนเช้าแล้ว
ช้างแล้ว
กินข้าวเช้าแล้ว
กินข้าวแล้วไม่หิวหรอ
หิว
หิว
ช้างกิน200
หิว
กิโลต่อวัน
200กิโล
ใช่
200กิโล
มากมาก
อันนี้สงกรานต์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้อายุ 48 ปี
40เพชร
นี่เตี้ยแล้วอ้วน
อ้วน
เตี้ยแล้วอ้วน
เทียละอ้วน ชู
Short and fat
เทียอ้วน ใหญ่มาก
เชี่ย 32 year
32 year อ๋อ
She name ลายทอง
นายตอง
I take a she walk with you.
โอเคโอเค ดังกับ
เดินกับเขา
เขา
อันนี้ 15 15
15โอ้ยัง
ใช่ เด็กผู้หญิง ใช่
ชื่อสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่สงกรานต์
อ๋อ สงกรานต์ เพราะว่า เล่นน้ำเปล่า
ใช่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  เป็นสลิป
บ้
บ้านช้างนอนอยู่ข้างใน
านของช้าง
ใช่
ใหญ่มาก
5 o'clock I take a she go home. Yeah, freedom, yeah.
And free.
Yeah.
โอ้
Okay, yeah, she come you feed, yeah, she come. Thank you แล้ว
Thank you Lord.
Okay, you feed, yeah, okay, and you can touch, okay.
ครั้งแรกจับช้าง
สัมผัสได้สัมผัสได้
ว้า
ป้อนอีกป้อนอีก
น่ารัก
ป้อนอีกครับ
โอ้ดี
ป้อนอีกป้อนอีกป้อนป้อนคุณป้อน
อ่ะขอบคุณครับ
อ่า
โยโยได้ไหมเย้
อะไรนะ
อร่อยไหม ทำหมด ทำหมดไม่ใช่
ไปเรื่อยๆ walk and feed
อ่ะโอเค
อ่ะ thank you แล้ว
Thank you ครับ Thank you.
She say you thank you, yeah.
จริงเหรอ ขอบคุณครับ
Lady Thai say you ฮะ you handsome.
จริงเหรอ
Want take you.
ไม่คุยได้
The lady Thai like you.
ไม่รู้
You handsome, you do know handsome.
โอเคขอบคุณครับ
Do you know she follow you, you have the food, yeah.
โอ้ ไม่ใช่เพราะว่าผมหลง ผมรู้ เพราะว่า มี เขา มีเขาด้วย
ช้างเขาสนใจผลไม้มากกว่าสนใจคุณ
โอ้
ในผลไม้เนี่ยเขาชอบเป็นอันดับหนึ่งเลย
ชอบกล้วยที่สุด ว่าช่าง
ชอบใช่
กินอะไร
เขากิน กล้วย
กล้วย
สับปะรด
สับปะรดโอ้สับปะรด
แตงโม
ทำโมอ๋อ
มะพร้าว แล้วก็
Watermelon and
แตงกวา
แตงกวา
Cucumber.
โอ้ cucumber อ่า
Yeah, the cucumber had the water inside she like, yeah.
กล้วยไม่มีน้ำเปล่าเยอะๆนะ
One
ผมทำอะไรไม่ได้โอ้
one
โอเค
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
What I cannot do, I should not do. ควรไม่ได้ไม่ควร
ไม่ควร
อ่ะโอเค anything อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้คุณสัมผัสได้
อ่ะ ฉันชอบไม่ชอบอะไร
ช้างไม่ชอบอะไร
จับที่ไหนไม่ชอบ
คุณจับได้ตอนนี้
อ่ะโอเค
อ่ะ Mister I take a you look อ่ะ she
เออ
drinking the water. It's
1 2
in your mouth.
เออ
Take in mouth, yeah.
1 2
Take in mouth.
1
เออ
คุณสิ Get.
1 2
ไม่คุยดู mouse ว้า
เก็บเร็ว
โอ้
Yep.
โอเคไหม
Take in mouth.
อ๋อโอเค
Okay.
อ๋อขอโทษครับ
<laughs> ชีลายทอง ชีอะ 32 year.
32 year โอ้ 20 27นาทีอ่ะ27 ปี
27 ปี
<laughs> almost same นะโอ้
She are the young lady.
ดื่มได้ไหมดำ
จูบได้
อ๋อไม่มี
มีกลิ่น
ไม่เหม็นนะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
<laughs> อืม Freedom ไม่ไปที่ไหน
ไม่ไปที่ไหนใช่
อ๋อทำไม
I take a she go home. She
อ๋อ
want sleep inside.
just sleep อ๋อ
Yeah.
so เข้าช็อปที่นี่
Yeah.
<laughs>
Okay, for two. หมดแล้ว โอเค I take you go side. I take you washing, yeah.
โอ้ หมดแล้ว โอเค
Washing shower.
อ๋อ shower
Shower.
ทุกวันอาบน้ำกี่ครั้ง
แล้วแต่
แล้วแต่
ใช่ เขาเป็นสัตว์ที่ชอบน้ำ
อ๋ออาบชอบอาบน้ำ
เขาชอบอาบน้ำใช่เขาชอบน้ำมาก
อืม
เวลาฝนตกเขาชอบ เขาจะ
อ๋อ
happy มากเวลาฝนตก
จะอาบน้ำผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
ใช่ เฮ้ You selfie and you watching it.
โอ้ อ่ะ
He like the water everywhere.
everywhere. โอ้
Yeah, head, yeah, eye.
เย้เย้ชอบไหมชอบไหมคะโอ้ Happy สงกรานต์ <laughs> อารีสงกรานต์กับช้าง ว้าว ไม่เคยอาบน้ำยังไม่อาบน้ำวันนี้ first time
โอ้วันนี้อาบน้ำแล้วตั้งแต่
อ่าอาบน้ำแล้ว <laughs> ช็อกโอ้ ว้าว <laughs>
She are drinking the water.
โอ้ ดื่มน้ำเปล่า
ใช่กินน้ำ
<laughs> เก่งมาก very smart อร่อยไหมคะ Tip for you. กินกล้วย โอเค bye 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 โอ้
Take you very side I take ice cream for you.
อะไรนะครับว่า
จะมีไอศครีมให้คุณทานไอศครีม
เซ็กไอศครีมอ่ะไอศครีมโอ้
Yeah, you walk with me. I take a free for you.
โอเค thank you. ไอศครีมนะ อยากจะกินไอติม
ไอติมใช่ไอติม
ไอติมภาษาไทยไอติม free ice cream อร่อย เสร็จแล้ว ช้างน่ารักมาก สนุกมาก ควรไปที่ไหน เอาเพื่อนมาเที่ยวด้วย
มาแล้วก็มาเดินช้างอย่างเงี้ย
เอาจะเอา โอเค
เพราะว่าผมมีไอศครีมให้พวกคุณทาน โอเคไหม
<laughs> โอเคครับ หัวหินมีอะไร ดี
ถ้าใกล้ๆตรงนี้ ประมาณ1 กิโลจะมีArtist Village
อ่ะ village
Artist
art art
Artist Village
art village โอ้ไกลไกล
มีกาแฟ
มีกาแฟ
coffee
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
bye bye, see you later.
See you. หัวหิน Art Village อยากกินกาแฟจะกินกาแฟข้าวปุด ที่นี่มีกาแฟไปด้วยกัน โอเค let's go. มาถึง Art Village หัวหิน อยากกินกาแฟ โอ้มีกาแฟ สวัสดีครับ เอา อเมริกาโน่เย็น ไม่ใส่น้ำตาล มีอะไร ต้องซื้อ ticket พิพิธภัณฑ์เด ไม่มีนาฬิกา ต้องไป เพชรบุรี My painting, my drawing. จะทำถ้าอันนี้ใส่ที่นี่ It's my painting. ใส่ที่นี่ได้ไหมอยากใครอันนี้ไม่ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครที่นี่ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ดี โอเค จะไปเพชรบุรี
Ryota in Thailand.
จะไปเพชรบุรี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ขับรถขับรถช้าช้า ไม่ได้ไม่ได้เร็วเร็ว ขับรถขับรถช้าช้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เร็วเร็วอันตราย ทำไมเร็วเร็ว คุณไปที่ไหนทุกครั้งทุกวันใจเย็นเย็นขับรถขับรถช้าช้าช้าเร็ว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  อันตรายผมไม่ชอบอันตรายผมไม่ชอบใจเย็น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 ทำไมขับรถเร็วเร็วอยากไปที่ไหน ไข่ดอก สวัสดีค่ะเท่าไหร่คะ
20 บาทครับ
20มีแค่15 500
อ๋ออันนั้นก็ได้ไอ้นี่ก็ได้เนี่ยตั้งเหรียญเนี่ย
มี 500
โอเคโอเค
10 บาทได้ไหม โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้สวยนะ อันนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะเย้ สวัสดีครับ
ครับ
ซื้อโดโอ้หอม หอมมาก รถ20 15คนไทยเมื่อไรซื้อ dog โอ้อันนี้หอมมาก dog อะไรนะ Dog drive through ที่ญี่ปุ่นไม่มี dog drive through Come on down, please don't walk away. จะไป make it way ที่ต้นทะเลแต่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  Alias Bye bye the way bye bye na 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 เลี้ยวกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายที่ญี่ปุ่นเรียนขับรถยังไง You have to go to school 2 weeks. Price is like 50,000 baht. Get driver license ที่ญี่ปุ่นยากวันบอกผม driver license ที่ประเทศไทย3วันใช่ไหม3วัน You can get in 3 days or something. คนไทยขับรถดีเก่งมากกินข้าวอร่อยอยาก ที่เพชรบุรีกินข้าวอร่อยอยากกิน5นาที5นาที Finally มาถึงแล้วขับรถคนเดียว2ชั่วโมงขับรถคนเดียว I survived. มาถึงแล้วเย้หนึ่งกินลมชมเขาวังไม่รู้ที่นี่มีอะไรมีร้านอาหารอยากกินอาหารหัวหินขนมชมบุรีโอโตะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีขนมชมบุรีอาหารชมบุรีอาหารหัวหินเข้าใจไหมครับ
ขนม
ขนมชมบุรีที่นี่ชมบุรีใช่ไหมชม
ที่นี่เพชรบุรี
เพชรบุรี
ขนมหม้อแกง
ขนมเพชรบุรีมีไหม
ขนมหม้อแกงด้านนู้นได้เลยค่ะ ด้านใน
อันนี้
เป็นสินค้าของใช่ค่ะ
ขนม
อันนี้เป็นร้านอาหาร
อาหารเพชรบุรี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่เป็นข้าวราดแกง
ขอบคุณครับ อันนี้ขนมเพชรบุรี
ใช่ครับ
อ๋อชื่ออะไรครับ
ขนมตาลครับ
ขนม
ขนมตาล
ปังโอ้
ขนมตาลป้ายหมี
เอาหนึ่งอันนี้ก็ขนมเพชรบุรี
เป็นใช่ครับ
โอ้อันนี้
นี่ก็
อ๋อทั้งหมดขนมเพชรบุรี ว่างไหม อันนี้ว่าง
ไม่
ไม่ว่าง โอเค เอาหนึ่งคนใช่ขอบคุณครับ ทั้งหมดขนมเพชรบุรี
ใช่
ชอบดีชอบดีมาชอบมากกว่าที่ ชอบมากกว่า
อันนี้อร่อย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ Jogging. ไม่รู้จักอันนี้อะไรคิดว่า อันนี้ว่าง โอ้โอ้โอ้ อืมอร่อยมากมาก โอ้ my god จริงๆอร่อยมากมาก น้ำเปล่าใช่ไหมอันนี้น้ำเปล่า ขาว ไม่รู้กินยังไง คิดว่าลง น้ำลง อันนี้คืออะไร ขอโทษครับ กินยังไง อันนี้กินยังไง
เอาน้ำใส่เทน้ำใส่เข้าไป
อันนี้น้ำเปล่า
มันเป็นน้ำ
แล้วก็ใส่อันนี้
ใช่
ขอบคุณครับ
เอาใส่ก็ได้
จ้า ได้ไหม ขอบคุณครับ ใส่เขา อันนี้น้ำเปล่า คิดว่าไม่ใช่น้ำเปล่า It's like a お茶漬けอาหารญี่ปุ่น อะไรนะ อร่อย ใส่ทั้งหมด น่ากินอร่อย อร่อย อยากกินอันนี้ ม่วงกันเซมเบ ญี่ปุ่น อันนี้ ทำมาจากข้าวไหม อันนี้ อร่อยที่สุดชอบที่สุด อิ่มแล้วจะเอา บางของปอง ร้อนมาก so ตอนนี้ I have to return my car, so จะไปกรุงเทพ going back to Bangkok. Thank you for watching. See you next episode. Bye bye.